สวัสดีครับนะครับร้าน พี พี ออดิโอ ซิสเต็ม นะครับอำเภอเคืองในนะครับ วันนี้มีมานำเสนอนะครับตู้ พี เอส สิบห้า นิ้วนะครับ สิบห้า นิ้ว นะครับพร้อมใช้งานนะครับมือสองนะครับสภาพยังสวยนะครับไม้ แน่นๆนะครับไม้ นะครับ นะครับ พร้อมดอกนะครับเป็นดอกเป็นดอก เอ็ม เอส ห้าร้อยวัตต์นะครับแหลมเป็นแหลม ตองแปดนะครับของหกอ้อมนะครับ นะครับสองใบนะครับ นะครับราคาอยู่ที่นะครับ ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับนะ ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับมีอยู่สองใบนะครับที่ร้านนะครับ ต่อมานะครับท่านี้นะครับอีก อีก อีกคู่หนึ่งก็เป็น เอ เจ นะครับตู้ เอ เจ นะครับ ตู้ เอ เจ นะครับอ่าเป็น เป็นดอกซ่อมนะครับเป็นดอกซ่อม เอ เจ นะครับดอกซ่อมนะครับใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกตินะครับมีอยู่สองใบนะครับ มีอยู่สองใบเดี๋ยว ให้ดูด้านหลังนะครับ มีสองใบนะครับ ใบบนนะครับใบล่างนะครับ เอ เจ พี เอส สิบห้า ทู ครับ ใบล่างนะครับสภาพนะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็แวะมาดูที่ร้านนะครับ พี พี ออดิโอ ซิสเต็ม นะครับ อำเภอเคืองในนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่ง อ่าอันนี้เป็นของใหม่นะครับขายในราคามือสองนะครับ พี เอส สิบห้า นะครับ พี เอส สิบห้า ดอก โรงงานนะครับสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแหลมเป็นแหลมคอม ซี ซี นะครับ อันนี้เคยโพสต์ไปแล้วรอบหนึ่งเนาะนะครับ นะครับอันนี้ก็มาลดราคาให้นะครับ เหลือ ใบละ สามพันสองร้อย บาทนะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับตู้ พี เอส สิบห้า ใหม่นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ทางเบอร์ที่ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ